เปาเอ้ย เปาจ๋า เขา 3 เดือนแล้วได้ลูก อีหล่าบ่เจ็บนมบ่ ให้เขากินนมอะ เฮ้อ ลุกขึ้นติล่ะลูก เปาจ๋า ลุกขึ้นเร็วๆ ถ้าอีหล่าเจ็บนมเร็วๆ เขากัดนมหาเร็วๆ เฒ่าทารกเขากัดนมหา ใบหม่อนก็เก่งเก่ง ใบหม่อนทำไมเก่งจังเลย สงสารแม่เปาหน่อยหม่อนจ๋า สงสารแม่เปาหน่อย แม่เปาเจ็บนมแล้วนั่นน่ะ โอ้ย เสียงดูดนม เอาเข้าไป เปาหนูลุกสิเปา เปาเอ้ย ฟินบ่นอน เอา นอนเสย บ่เจ็บบ่นม หันเบิ่งเขาดูดนมนี่ เอา หาเต้านั่น หาเต้านี่ นมบ่มีเนาะ นมแม่บ่มีก็ยังพากันกิน เฒ่าทารก หนูเป็นเฒ่าทารกครับ หนู 3 เดือนแล้ว หนูยังกินนมแม่เปาอยู่เลย นมแม่เปาไม่มี ขอให้หนูได้ดูด ให้หนูได้ดูด หนูก็ดีใจแล้ว บ่ลูกบ่ ดูดก็ดีใจแล้ว ทับหัวน้องใบหม่อนละใบชาเอ้ย